สวัสดีครับ วันนี้ เป็นการถ่ายคลิปครั้งแรก จะเป็นการรีวิวโช้คครับ เราซื้อโช้คมาใหม่ แล้วก็ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แต่ผมได้รื้อออกมาหมดแล้วว่ามีอะไรบ้าง ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ อันแรกนะครับ โช้คที่เขาแถมมาครับ มันจะมีรหัส และความยาวของโช้คนี่นะครับ
บอลยาวขึ้นหน้ามาดานิโลโมไม่ได้ มีตัวเก็บ บอลออกมาทางด้านซ้ายกับสุภวิทย์ ยังตามทันนะครับ ได้ตั้งบอลแล้วไหลบอลคืนกลับมาแล้ว
นี่ครับ แล้วก็มาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทางสุพรรณบุรีเลยนะครับ ดาวซัลโวสูงสุดของทีมเลย5 ประตู บอลขึ้นมาครับของทางเอเลียโร
ครับ จะมีสติกเกอร์ มา2อัน
จะเป็นลูกฟรีคิกครับของสุพรรณบุรี
แล้วก็มีน็อตแต่ง 2 อันนะครับ
เอเลียโรดูครับกรอบภาพนี่หนาจริงๆครับ
ก็มีโช้คนะครับ นี่ทีเด็ดเราอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกนะครับ ซ้ายขวา LR โช้คของแท้ที่ดูง่ายๆเลยครับ จะมีสกรีนนะครับ YSS แล้วก็มีเลขที่ เลข number เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็สติกเกอร์ติดอย่างหนาแน่น ครับ นี่ครับรุ่นครับ YSS G Sport Smooth ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ มีแค่นี้ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปว่าการติดตั้งใส่มาแล้วจะเป็นยังไง สมน้ำสมเนื้อกับราคาหรือเปล่าครับ นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ